ไอซ์รัชนก โฟนอินเข้ามาคุยกับ คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับในรายการของคุณสรยุทธ์นะครับ คุยกันสัพเพเหระนะครับ ก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับสาระสำคัญของผมผมก็ตามเรื่องประกันสังคมนะครับ ว่า ใครจะต้องออกมารับผิดชอบใครจะ ต้องติดคุกไหมงานนี้ต้องมีใครกระเด็นกระดอนออกจากตำแหน่งหน้าที่ไหม นะครับก็ เชียร์คุณไอซ์นะครับผมถ้าคุณไอซ์เห็นคลิปนี้ก็สู้ๆนะครับ อย่างน้อยก็ทำให้ผู้ประกันตน อย่างผมนะครับมีความหวังนะครับ หวังว่าจะได้เงินบำเหน็จบำนาญนะครับเมื่อตอนชราภาพนะครับ ล่าสุดบอก60ปีอีกแล้วนะครับ บอกตรงเบื่อครับ เบื่อประกันสังคมมากเลย แล้วก็ไอ้ที่บอกว่า ไปซื้อตึกราคาเท่าไหร่อ่ะ ราคา 3,000 อ่ะไปซื้อ 7,000 อ่ะส่วนต่าง 4,000 เนี่ยนะ ก็ ฟังแล้วเพลียนะครับฟังแล้วเพลียแล้วก็เหนื่อยนะครับผม แล้วก็ เรื่องของคุณชูวิทย์นะครับ ก็ดีใจที่คุณชูวิทย์หายป่วยนะครับ แต่ว่าก็รู้สึกผิดหวังนิดนึงที่คุณชูวิทย์บอกว่าคุณชูวิทย์จะไม่มาแฉใครแล้วนะครับงวดนี้อยากจะ เป็นคนที่ นั่งฟังอย่างเดียวเงียบๆนะครับผมก็ ให้เป็นหน้าที่ของคุณ อะไรคุณอัจฉริยะนะครับแฉต่อไปนะครับ ก็ ส่วนเรื่องที่จะไปหาหมอที่ประเทศจีนนะครับ ไปผ่าตัดเกี่ยวกับตับนั้นก็ ขอให้คุณชูวิทย์หายไวๆครับผมหายไวๆนะครับส่วนเรื่องป่วยทิพย์ไม่ป่วยทิพย์ เรื่องมะเร็งนั้นอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่า ถ้าไม่ป่วยก็ดีแล้วครับผม นะไม่ป่วยก็ดีแล้วนะครับ ก็อยากจะเห็นคุณชูวิทย์ ออกมา ออกรายการนู่นนี่นั่นบ่อยๆนะครับเพราะผมยังเชื่อว่าคุณชูวิทย์คือเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งครับผม เบอร์หนึ่งในการแฉของประเทศไทยนะครับข้อมูลแน่น การ์ดไม่ตกการ์ดแข็งนะครับ แฉได้ทุกคนสู้ได้ทุกคนนะครับ ก็ รออยู่นะครับ ก็แอบหวังว่าคุณชูวิทย์จะลงมาเล่นเรื่อง น้องแตงโมนะครับก็อยากจะรู้ว่า ใครที่ต้องรับผิดชอบนะครับในกรณีของ น้องแตงโมนะ ก็ อยากเห็นคุณชูวิทย์ ออกมา จัดการเรื่องนี้หน่อยนะครับรู้สึกว่ามันยืดเยื้อซะเหลือเกินนะครับผมโอเคครับผม
พอเห็นคุณไปงานกับผมอ่ะ
โอ้ คนเป็นคนเก่งมากนะ พูดเรื่องประกันสังคมถูกไหม
ใช่
โอ้คนก็ชอบกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ไม่ผมก็เลยบอกวันนั้นเขาเป็นสสกทมคนเดียวที่คุณของพรรคประชาชนที่คุณไปช่วยเขาหาเสียงตอนนั้นพรรคก้าวไกลคุณไปปั่นจักรยานเหรอ
ไม่ปั่นจักรยานผมไปบังเอิญเจอเขาใครบอกว่าผมไปช่วยเขาหาเสียงนี่ก็ไม่ใช่นะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ขี่จักรยาน
อ๋อ
ผมขี่จักรยานแล้วบังเอิญไปเจอเขา
เชื่ออะไรนั่นน่ะ เออ
ผมก็เขารุ่นน้องผมธรรมศาสตร์ผมก็สนับสนุนเขา
อ๋อรุ่นน้องธรรมศาสตร์
ผมก็สนับสนุนเขาผมไม่ได้รู้จักเขา
อ๋อบังเอิญไปเจอวันนั้นอยากไปขี่จักรยานแถวบางบอน
บังเอิญ ผมไปรณรงค์
อ๋อรณรงค์เรื่องกัญชา
ของผมแล้วพอดีไปเจอคุณนายแล้วผมก็ให้กำลังใจ
วันผมนึกว่าคุณมองเด็กผู้หญิงคนนี้
แต่ผมเนี่ยมองเขาแล้วเขาเข้าหาประชาชนเขาทักทายเขารู้จักเขาว่องไวผมยังไม่เชื่อเลยนะเขาอายุไม่ถึง30
ตอนนั้น
ผมยังไม่ตกใจเลยเอ๊ะอายุ28เองนี่
เออเออ
โอ้โหนี่คล่องแคล่วมากเลยนะแล้วพอผมมา 2-3 วันนี้ใช่ไหมที่เขามาพูดเรื่องประกันสังคม
เออ ใช่ที่มาเนี่ย
ก็ผมชื่นชมเขามาก ผมชื่นชม
ชื่นชมมาก
เขามากเพราะว่าประกันสังคมเนี่ยกระทบต่อคนจำนวนมาก
ผมก็ชื่นชมครับผมก็
นะทุกคนจ่ายประกันสังคมแล้วประกันสังคมจะเอาเงินไปทำอะไรควรจะทำให้ออกดอกออกผลซึ่งจริงๆคุณสุชาติเนี่ย
เดือดร้อนเพราะประกันสังคมด้วย
ผมก็รู้จัก
สุชาติไหนครับสุชาติชมกลิ่นไหม
นะ คุณสุชาติเนี่ยก็ จริงๆก็คือเขาเป็นนักการเมืองที่ ถ้าเกิดเขามีความพยายามตั้งใจจะทำอะไรเขาคงจะทำได้ แต่
อ่า
คนรุ่นใหม่อย่างคุณไอซ์รัชนกเนี่ย เราต้องให้กำลังใจเขาเราต้องชื่นชมเขาเพราะเขาเป็นคนรุ่นใหม่
อืม อืม
อย่างผมเนี่ยมันเหมือนด้ายที่ถูกดึงออกจากแกนนับวันมันก็จะหมดไป นะครับ
อ่า
แต่คนใหม่ๆที่คนที่เขาจะฝากบ้านเมืองไว้กับเขาเนี่ยแหละต้องคนพวกนี้แหละครับ
อืมไม่วันก่อนเขาเจอผมเขาก็เลยบอกว่ามีโอกาสเขามานี่ไง
ไปเจอที่ไหน โอ้
ก็วันเขาเห็นคุณไปกับผม
อ๋อ
เขาก็เลยบอกมีโอกาสอยากจะขอบคุณคุณชูวิทย์
อ๋อ
เขายังนึกถึงเขาเห็นแล้วเขาบอกผมเลย
อ่า
อ๋อดี
ผมก็เลยลองติดต่อไปดูเนี่ยสวัสดีครับคุณรักชนกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
เอาคุณชูวิทย์อยู่ตรงนี้แล้วมีอะไรจะคุยกับคุณชูวิทย์เขาบอกเขาไปขี่จักรยานโดยบังเอิญไปเจอคุณน่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้
ผมไม่ใช่ผม
<laughs> ขี่มาไกลมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าบังเอิญวันนั้นบังเอิญขี่มาแถวนี้ก็ต้องขอบคุณมากค่ะพี่หนูยังระลึกถึงพี่เสมอแล้วก็พอเห็นว่าพี่กลับมาแล้วแบบแข็งแรง
ไอ้ชูวิทย์ไปแฉประกันสังคมช่วยน้องเขาหน่อยดิ
ว่า เออแบบดีใจที่เห็นพี่กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ผมขี่จักรยานไปวันนั้นนะผมขี่จากนู่นไปเพชรเกษมไปบางบอนแล้วผมก็เห็นแล้วผมก็ถือโอกาสนั่งรอให้กำลังใจเขาแล้วผมก็คิดไม่ผิด
อ่า อ่า อ่า
ที่ผมให้กำลังใจถ้าเขา กลับมาสร้างผลงานในเรื่องเกี่ยวกับประกันสังคมการดูแลประชาชนในพื้นที่นี้ทำได้ดีนะไม่ผมไม่ได้แกล้งพูดนะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราควรฝากความหวังไว้กับคนอย่างนี้ เราไม่ควรฝากความหวังไว้กับนักการเมืองคนเก่าๆ เขา
ใช่
เขาไม่ได้ว่าที่ผมไม่เอ่ยชื่อ
นักการเมืองเก่าๆไม่ได้คิดถึงเราแล้ว
แล้วก็ควรจะฝากความคือคนที่ติดตามเขา
ใช่
จากรายการผมเนี่ยเพราะคุณเป็นแฟนรายการผมถูกไหม
ใช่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 
แล้วเห็นเป็นยังไงเด็กที่ขี่จักรยานไปหาเสียงที่คุณบังเอิญไปเจอเขาในวันนั้นแล้วไปนั่งรอเขาเนี่ย
ใช่
บังเอิญเจอไงว่านั่งรอ เออ
ผมขี่ไปผมก็ จะนั่งรอเลยเขาบอก
พักเหนื่อย พักเหนื่อยพักเหนื่อย
เรื่องประกันสังคมอยาก
เดี๋ยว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 
เห็นข้าราชการติดคุกอ่ะ
ไอ้นั่นจะต้องทำขี่มาทางนี้ผมก็
พักรอ
เออ
อ่ะ
อ่า
อันนี้คุณก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ควรจะฝากความหวังเพราะได้ติดตามนี้เลย
ต้อง
เห็นใช่ไหม
เห็น
ประกันสังคม
เห็นอยู่แล้วครับ
เอาไม่ผมใช้เขาพูดกับคุณคุณฟังดูเอารักชนกเชิญ
อ่า ค่ะก็คืออาจจะฝากความหวังได้ไม่นานกับพี่เพราะว่า <laughs> มีคดีเหมือนกันเพราะว่าเมื่อกี้นั่งฟังพี่แล้วก็โอเคเตรียมตัวนะเผื่อวันหนึ่งต้องเข้าไปติดคุก
<laughs>
คือคุณไอ เวลาที่เราต่อสู้คดีเนี่ยคุณต้องตั้งจิตให้มั่น
ค่ะ
เหมือนผมเนี่ยผมกลับมาเนี่ยผมป่วยนะ ผมมีคดีเนี่ยเยอะแยะเลย แต่เราต้องคิดว่า จิตใจเราเนี่ย เราต่อสู้ด้วยความยุติธรรม เราไม่ได้ไปกลั่นแกล้งหรือเราไม่ได้ไปอะไรเพราะฉะนั้นคุณไอเนี่ย เรามีเลือด นักสู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราถึงเวลาจะถ้าจับต้องติดมันก็ต้องติด แต่ว่าเราต่อสู้ไปด้วยจิตใจที่เราคิดว่า
อ่า
สิ่งที่เราต่อสู้นี่เป็นสิ่งที่ไออยู่ในจิตใจไอไม่มีใครไปนั่นได้ไปก้าวล่วงได้ เพราะฉะนั้นผมก็ได้แต่ ให้กำลังใจ นะครับให้กำลังใจว่าถ้าคุณทำหน้าที่ เมื่อคุณเลือกจะมาอาสาจะมาทำหน้าที่เป็นผู้แทนประชาชน ก็ต้องทำให้เต็มที่
ใช่
แล้วผมก็เห็นหลายคน
ต้องทำให้เต็มที่
พออยู่นานๆไป
เพราะว่าผมเริ่มมีหวังแล้ว
ในสภาเนี่ย อุดมการณ์ก็จะเก็บไว้ในลิ้นชัก นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอ้คงจะไม่เป็นคนอย่างนั้น คงจะมีจิตใจที่ต่อสู้
ผมก็หวังว่าจะไม่เป็นคนอย่างนั้นครับ
สาวยังหนุ่มยังสาวกันอยู่ ดังนั้นเราฝากความหวังไว้กับคนหนุ่มสาวดีที่สุดฝากไว้กับคนแก่เขี้ยวลากเดินมาพรมขาดไม่อยากได้แล้ว
ตะกี้เขาบอกว่าอะไรนะ เขาฟังเนี่ยเขาก็อยากจะเรียนรู้จากคุณว่าวันหนึ่ง เขาอาจจะต้องเข้าไปในเรือนจำเหมือนกัน
ได้